สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพรลงพื้นที่ในเขตอำเภอเมือง จังหวัดชุมพร และได้รับเรื่องร้องเรียนจากเกษตรกรส่งถึงประธานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร เกษตรกรมีปัญหาเรื่องดินเสื่อมคุณภาพ เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่หันมาใช้ปุ๋ยเคมีแทนการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ เพราะเห็นผลไวพืชสามารถนำไปใช้ได้ทันที แต่ปุ๋ยเคมีมีราคาแพงกว่า และมีแนวโน้มจะเพิ่มราคาสูงขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มีต้นทุนการผลิตสูง เกิดปัญหาเรื่องราคาผลผลิตขาดเสถียรภาพ ทำให้รายได้ของเกษตรกรและครัวเรือนน้อยกว่าค่าใช้จ่าย นับเป็นปัญหาต่อเนื่องที่สำคัญจำเป็นต้องได้รับการแก้ไขเร่งด่วน สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร นำโดยนางสาวปณิดา โกศเพชร หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร พร้อมพนักงานจัดโครงการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศาลาอเนกประสงค์ วัดบางหลง ตำบลท่ายาง อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร
การทำปุ๋ยอินทรีย์เพื่ออะไรคะ เพราะว่าตอนนี้ทราบไหมว่าปุ๋ยกระสอบละเท่าไหร่ ปุ๋ยอินทรีย์กระสอบละเท่าไหร่เดี๋ยวใครตอบได้มีรางวัล ห้าร้อยพันฮะ พันเจ็ดร้อย
โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในการผลิตปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงให้แก่เกษตรกร สอง เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ในการใช้ปุ๋ยเคมีและปุ๋ยอินทรีย์ตามความต้องการของพืชเพื่อลดต้นทุนการผลิต สำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร บูรณาการกับสถานีพัฒนาที่ดินชุมพร โดยมีการส่งเสริมองค์ความรู้เรื่องการผลิตปุ๋ยอินทรีย์จากวัสดุเหลือทิ้งภายในชุมชน และการลดต้นทุนการผลิตด้านการเกษตรโดยใช้ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูง โดยนายสมคิด บุญญาธิการ นักวิชาการเกษตร สถานีพัฒนาที่ดินชุมพร เป็นวิทยากร มีเกษตรกรเข้าร่วมทั้งหมด ยี่สิบ คน และมีนักเรียนจากโรงเรียนบ้านบางคอยเข้าร่วมด้วยจำนวน สิบ คน
เพราะหนึ่งเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการย่อยจำพวก พืช หรือว่าส่วนเหลือจากการเกษตรที่มีเส้นใยนะครับเส้นใยในที่นี้ รวมไปถึง จำพวกเศษพืชหรือว่า หญ้าที่เราตัดในแปลงก็ยังใช้ได้นะครับ แล้วก็รวมไปถึงที่เห็นอยู่ ในจังหวัดชุมพรเราเนี่ยถ้าเปรียบจังหวัดอื่นนะครับจะมี บิปาล์ม ที่เหลือจากโรงงานนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเอามาทำปุ๋ยหมักได้
นอกจากผู้เข้าร่วมได้รับองค์ความรู้ วิชาการจากการบรรยายของวิทยากรแล้ว ยังได้ชมการสาธิตและร่วมปฏิบัติจริงในการผลิตปุ๋ยหมัก โดยใช้สารเร่งพอดหนึ่งกรมพัฒนาที่ดิน ทำให้ผู้เข้าร่วมโครงการมีความรู้ความเข้าใจเพิ่มมากขึ้น สามารถนำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ปฏิบัติเองในครัวเรือน โครงการส่งเสริมการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดชุมพร มุ่งเน้นให้เกษตรกรที่ผ่านการอบรมนำองค์ความรู้ที่ได้รับไปปรับใช้ในการทำเกษตรกรรมและลดต้นทุนการผลิตได้ และยังสามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ที่ได้รับให้แก่เกษตรกรอื่นในพื้นที่ใกล้เคียงได้ ส่งผลให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง มีความมั่นคงในปัจจัยการผลิตด้านปุ๋ยอินทรีย์ เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น